ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในรายการ Delta Review กับช่วง อ่า deck random ไว้เออ
Random Fight ก็คืออ่าครั้งที่แล้วอาจจะยังไม่อธิบาย ผมจำไม่ได้หรอกก็คือการสุ่ม deck ซึ่งจะเป็น
อืม
deck ที่เรามีทั้งที่เคยรีวิวกับอย่างที่ไม่เคยรีวิว เอามาสุ่ม
ใช่ ใช่
จะเป็นยังไง
ไปดูกันเลยครับ
มาสุ่ม
อ่ะ ก่อน
ครั้งที่แล้วผมชนะ ผมจะทำการสุ่มก่อนละกัน
โอ้
ตามผู้ชนะนะ
โหเหี้ย
เล่น deck ไหนมันก็เก่งหมดแหละ
มาดิมามามา
มา งั้นเดี๋ยวผมจะบอกก่อนละกันนะ ผมเปิดกันเลย เหมือนผมเจออะไรบางอย่าง
อืม มาว่ะ
คาเงโรดาโคดิกโอเวอร์ลอดไอ้เหี้ยของบีทีสิบสามยังไม่
โดว่าวิกเตอร์
<coughs> ของบี
เอาซิ
ของบีทีสิบสามยังไม่ออกเลยอ่ะเอามาแข่งแล้วอ่ะ
เออ ใส่ไว้สลามเหมือนเดิมแหละ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอบีทีสิบสามถ้าผมได้ deck นี้อีกรอบอ่ะ มันเจอ
เออ เด็กใคร เด็กกู เด็กกู
ก็มาครับ จะเป็นยังไง
ไปดูเลยครับ อ่ะ
มาครับผมนะ ตอนนี้ก็สับ deck กันเสร็จแล้วเหมือนเดิมเนาะ
จั่วแล้วแล้วก็เปลี่ยนสามใบเหมือนเดิม
อ่า ผมเปลี่ยนหนึ่งใบน้อยกว่าเดิมหน่อย อ่ะอ่า อย่าเพิ่งนะครับ ผมทราบมาว่าคนที่ดูอยู่นั้นยังไม่กด subscribe จากตัวเลขหลังบ้านอย่างนี้ ผมรู้จบแล้วจะกด subscribe เราซะ
คนตีที่ฝ่าย
อ่าเราจะใช้กฎเอ่อโควิด สิบเก้า นะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ครั้งที่แล้วแบบไม่มีสุขอนามัยครับผมนะ
เออ
เอ่อโอเค อันนี้คือการสับเสร็จ ผมต้องอ่าให้คุณบอกก่อนว่าจะเอากี่ใบ
สามสิบสองใบ
ตัดสามสิบสองใบ ผมให้คุณสามสิบแปดใบ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
สองสาม สี่ ห้า หก
เท่าไหร่วะ
เจ็ด แปด เก้า สิบ
หก
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
เออหลังจากเรา
เก้าสามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามสิบ
เราตัดเราตัดกันเสร็จนะครับ ให้เอาเอออันที่ยังเหลือไปโปะไว้บนกล่อง และก็ไม่ต้องสับนะ ไป ชุบ อ่ะ คุณเริ่มก่อน คุณชนะ
รอ เอาซิ อ่ะ ผ่านเทิร์น
อ้าวจัว เขาอะได้วิชาจากผม โนว่าเดี๋ยวมันเป็นเด็กของฉันมาก่อน
ขายเยลโลกันในกูเหมือนกัน เข้ามา
ได้ชิคคิติคอลทิกเกอร์
ดอพลังแวน ดรอการ์ดหนึ่งใบ Stand and draw โจมตี
ไม่ป้องกัน
ได้เช็ค ดรอพลังแวน ดรอการ์ดหนึ่งใบ
แต่ damage check draw
แต่สเต็ปการเล่นมันต่างกันนะ เข้าใจไหมหนู สเต็ปพี่กับสเต็ปน้องมันต่างกัน
ไล่ล่ามาตาของฉันไอ้ตุ้ง
นี่ครับ
อัศวินมังกรจักรพรรดิเนฮาเร็ม อะไรอย่าคิดว่าฉันฝึก skill ผิด
skill คอนโล บาร์หนึ่ง sac ตัวเอง search หนึ่งหรือต่ำกว่าหนึ่งใบขึ้นมือ
เดี๋ยวค่อยเด็ก เออมันไม่มีของทำลายกูหรอกไอ้ deck นั้นอ่ะมันมีตัวเดียว
เข้ามา เข้ามา
เช็คคือ critical trigger
draw พลัง van draw การ์ดหนึ่งใบ stand and draw กูกูปล่อยกูตายแน่ๆเลยวะ
ใช่ มันเจอพลังแห่งไดโมไปแล้วไงล่ะ
ride วิกเตอร์ คอ
Excessive Battler Victor
ประมาณนี้กัน เก้าพันขอห้า
ไม่ป้องกัน ใจเช็ค
สิบหก
ไม่ป้องกัน
twin drive คีพลัง
ใช้ skill ไหม
อยู่แล้ว
<laughs> skill
แป๊บเดียวก็สี่ต่อสี่แล้วครับทุกคน
ได้แค่นี้แหละ
มาสิ อุตส่าห์กาการ์ดไว้เต็มมือเลยเนี่ย
นี่คือไฟแห่งความสิ้นโลกที่ไม่มีวันมอดดับ Eternal Blaze Rhino Dragonic Overlord The Legend
The Legend นะสไตล์เป็นไร
Strike Generation
ไม่สอนนะครับ
ฉันรู้นะที่แกไม่สอนฉันเพราะแก คอหรือว่า
stride skill ไม่มีใช้
เพราะว่า
ตัวมันไม่มี stride skill
เออว่ะ ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่พีสามจะออกวะกูกิดแล้วเนี่ย ผมบอกเลยพีสิบสามอ่ะอาจจะน่าจะเป็นไลฟ์สดวันคลิปนี้เด็กนี้
จัด deck ไลฟ์สด
อ่า ผมประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนว่าเด็กนี้จะเป็นไลฟ์สดนะครับ ก็เข้ามาดูกันได้
ถ้าเกิดสมมติตอนนั้นมีของซื้อของมาครบก็น่าจะจัด deck นี้ไลฟ์สดเลย
ว่างๆก็มาดูกันได้
อืม
ขอดื้อ
โทรเบอร์ซึกหลอกมาทำไม
ทำไมอ่ะมันตัวออกเกียร์เก่ง
แล้วแต่เล่นเลย ข้อมาทำไม
ไม่เป็นไร จุ๊บ
เอาสิ
อืม อ่ะคอนนี้ฮาเรมดู
นี่ฮาเลมอือฮึ skill
โอ้ยอ๋อรีไทเกสอง
คอมาทำไม
skill คอนโล เขาแซกตัวเอง และ search เกตหนึ่ง มันไม่สอนผมด้วยนะ มันกลัวแพ้ คนเราอะครับ ตอนนี้ครับก็เริ่มเห็นท่าแท้กันอ่ะผมเอาตัวนี้ขึ้นมือ อ่ะผมสับเอากดอันนั้น ตัดกี่ใบ
ตัดยี่สิบใบ มันขึ้นมือเนาะ แล้วไงต่อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัวนี้ต้องกดเทคก่อนมันคืออะไรนะ
อ่านเองดิ
เลือกการที่ความอยู่ใน G Zone หงาย
รีไทาย
ดีทายเดียวกันแค่หนึ่งใบ ตามจำนวนมุตตาฟาก็รีทายไม่ได้ดิ
เออ
ตามจำนวนมุตตาฟา
อันรีไทายตามมุตฟา
ใช่ดีทายเลือก unit อ๋อไม่ใช่เลือกดีทายคือแค่หนึ่งใบเลือก unit ของคุณที่ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนจะดูมุตฟามันคือได้ไง ตีทิ้งไงเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเครีทายครับผม
อ่ะปล่อยแดมให้ไก่มันกัน
ตี
เอ้ยเดี๋ยว
จวนหนึ่ง
เดี๋ยวไก่มันขี่ จั่วเฮียอะไรไม่ได้จั่วไอ้ควายเบรก
เอาไม่ใช่ฐานเหรอ เอา
เอาไว้ใส่เลขกับไปดิ
จริงปะเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ยหลอกกู กูก็เอาไม่ได้อ่านเทคเนี่ย คนเราอะครับมันเป็นอย่างเงี้ย
พี จี
ไหนว่าตัวทิ้ง มึงทิ้งตัวอะไรอะ เออ ทิ้งไม่ดูเนี่ย หิวกูหิวได้
ห้าแดมเว้ย
สัตว์เอ้ยหิวไม่ได้ข้างแม่ง ข้างแม่งจัวทำดี
สกิลใช้เปล่า
ตี skill มันอะมันติดอยู่แล้วไง
โอเวอร์ลอดตีบวกพลัง
วันก็ตีอะบวกสองตีแวนเกตสี่อะบวกห้ากลายเป็นบวกเจ็ดเก้าเจ็ดหก
สิบหกบวกเป็นยี่สิบหกใช่ป่ะ
แย่
เอาไปเลยสามสิบเอ็ด
เนี่ย
สแตนแอนดรอ
คอมันมาทำไมวะ
มีกี่ใบ
สองสี่หกแปด
สไตร์เจเนเร
สไตล์แรกมึงทำมึงทำไม่ได้หรอกกี้คือมึงจะเล่นเฟบอะมันก็ช่วยมึงไม่ได้สไตล์แรกอะ
เมโทรไคซ่าวิกเตอร์
ข้อ ข้อซัสดา
เอ้ยผมผิดช่อง
บูตะกิว
ผิดช่องผิดช่อง
บูตะกิวเทคไม่เกิดเทคเทคบวกพลังไม่เกิด เย็นเบรกสามเอ้ยเออ
จีเบรกสอง
เอาอ๋อเบรกสามทำลายเบรกสองเท่านั้นเออ
ไม่ มันเบรกหนึ่งกับเบรกสองไม่มีเบรกสาม
เอาเหรอ
อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเมาตลอดเออไม่ไม่อ่าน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 แล้วคนเราไม่อ่านหรอกโอ้ยเหี้ยเจ็บเจ็บหน้า
เก้าพันโจมตีในฮาเลม เอ้ยเอ้ยลืมลืมลืมขอทำไมมันลืม
เอา
มันต้องหงายก่อนลืม
อย่างนี้เนี่ยมันโกง
เก้าพันโจมตีในฮาเลม สิบสามโจมตีใส่วันการ์ด
สาม
บาสหนึ่ง
จอมบังกัน
ลุก ชี้ตัวชี้ตัวนี้บวกห้าพันสกิลบอกว่าเมื่อลุกบวกห้าพัน สิบเก้าโจมตีในฮาเลม ขอหมื่นห้า
กูให้
จากนั้นโจมตี สกิลทำงาน soul blast หนึ่งเอ้ย skill นี่ก่อนเข้า soul van บวกห้าพันจั่วการ์ดหนึ่งใบ skill soul blast หนึ่ง
เอ้ยอย่า เพิ่งนะเอาไม่ทัน
ชี้ stand บวกห้าพัน บวกไปสามอ่าสองครั้งสามครั้งอืม skill บอกถ้าฮิตอีกลุกอีก เอาดิ เอาดิ เอาดิสามหก
มึงลูก
เอ้ยสามหนึ่งสามหนึ่ง
perfect guard
มีมันเปล่า มีมันใน drop zone เปล่า
ไม่มี
เออ triple drive พลังจั่วสี่ครั้ง
แต่นี่อย่างชอบเลยอ่ะ
ยี่สิบเก้าโจมตีเบอร์เซิร์กลอด
เจดันเลสันการ์ดกูไปกูกันให้เบอร์เซิร์กหลอดได้ปะล่ะ
กูตี ได้ได้
ได้ จงมอดไป
ไม่เป็นไรผ่าน turn
จะฆ่ามึงไอ้บูตะกิจ
เอาสิเอาสิ ห้าเดมิง
ไร
เดี๋ยวนะ
ไอ้เชี่ยกูเล่นไม่เป็นสักตัวเลยเว้ย
ชิบหายแล้วไง มือไม่ขับพี่ โอ้มือขับพี่
กี่ใบกี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้เยอะจังอะ
ก็บอกแล้วว่าในใส่กักมือ เอาไป ไปหนึ่ง ให้กล้องดู
เขาไม่เห็นหรอกมึงจ่อขนาดนั้นนะ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ซีเกนเบอร์เกอร์
เห็นปะล่ะ
กูไม่เห็นนะ
เออเรื่องของมึง มึงกะเอาให้ตายเลยสักไปฆ่าหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย มีมันอ๋อมีอยู่ เบิร์นเอา
skill มันถอด soul เก็บ Overlord ใช่ปะ
ใช่มีปะล่ะ
ไม่มี Overlord อ่ะ
ก็
ทำได้ทำลายปะ
ไม่ได้
เอ้าถ้าไม่มี Overlord ไม่ได้ทำลายด้วย
เออ
เอ็กเคตอนเคติดน็อตกูกูคอร์สมันทำไมวะ เฮ้ย ไวแฮง
เอาไปเลย สองหกใช่ไหม
ตี ได้ไงแดมใช่ปะเพราะเคยปาไปทีหนึ่งละ
ใช่ พี จี
หิวไม่ได้
ห้าแดมโว้ย
อีกแล้วอ่ะเนี่ย
กูไม่ได้คิว
อ่าให้พลังมันกัด
สามหนึ่ง แวนสามหนึ่ง
แวนคาตาบาส สามหนึ่งตีได้เดียวใช่ไหม
เออสองหนึ่ง สามหนึ่ง
สวย
สามหก
เข้า
damage check เย้
ไอ้ไอ้กล้องดูไอ้กล้องดู ตบอีกแล้วเว้ย
ไหนดูที่ฮิวมันเป็นยังไงวะสภาพ โอ้โห
บอกแล้วว่าเด็กเนี้ยไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงเลยถึงไม่เป็นเจ้าของที่แท้จริงก็เลยเนี่ย คือผมจะเล่าให้ฟังว่าเด็กผมอ่ะมันมีความสามารถพิเศษ มันจะไม่เคยทำให้ผู้เล่นฝั่งนั้นชนะได้
นานๆทีชนะทีใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันจะได้ได้กวนตีนเนี่ยตะกี้ฮิวไปอยู่ใต้กอง โอเคครับจบไปแล้วสำหรับคลิปที่สองสำหรับการ Random Fight
อืม
โดยผู้ชนะก็เป็นผมอีกแล้วครับโดยพร้อมนี้นะครับผมนะก็เปิดมาเป็น โอ้ไม่อยากจะพูด เด็ก Overlord นะครับผมนะที่แบบโอ้ขนาด
เด็กมาชนะทาง
ขนาดไอ้
ว้าย
บี ที สิบสามยังไม่มานะครับน้องๆ
เด็กมา
พี่ก็ชนะ
เด็กมาชนะทางไหมล่ะโห
โอ้ยโนว่านี่เด็กอย่างเก่งครับเด็กของผมเองอ่ะผมก็อวยได้ ก็โอเคนะ นะเหมือนเดิมครับผมนะก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ชอบไลค์แชร์ subscribe นะครับผมนะ
ทำอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำ
ไม่ใช่บอกกินติ เนี่ยผมจะให้เรื่องอย่างนี้ตลอดเลยอ่าและก็เรารู้นะครับว่าคุณที่ดูอยู่คุณจะไม่กด subscribe เพราะเรามีตัวเลขหลังบ้านตรงนี้ คุณก็
ไปหนึ่งเอาใหม่ดิ
ตรงนี้
ชุ อืมยังไม่เห็นเว้ย
เอา
ชิไปหนึ่งนะเปิดใหม่กันหารูปกัน เปิดหารูปมาหารูปมา
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเห็นดักก็ซิตี้
<laughs> นี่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 
เดี๋ยวผมแทรกรูปให้ดูอีกที
เออกดซ้าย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 
จงกด sub ซะนะครับนะก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย กับไอ